นี่ชั้นป .ห้า ทุกคนนะครับ วันนี้เรามาพบกันในคลิปสุดท้ายของสัปดาห์ที่สามกันแล้วอ่ะ มาดูซิว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องเศษส่วนในเรื่องไหนนะครับ วันนี้เนาะ เราจะมาเรียนในเรื่องส่วนกลับของเศษส่วนอ่าเมื่อนักเรียนได้ยินชื่อคำว่าส่วนกลับของเศษส่วนบางคนต้อง เริ่มคิดแล้วว่า ไอ้ส่วนกลับของเศษส่วนนี้มันคืออะไรกันนะอ่าวันนี้เราจะมารู้คำตอบในเรื่องที่เราเรียนวันนี้เนาะ อ่าเรามาดูก่อนนะครับ ส่วนกลับของเศษส่วนง่ายนิดเดียวนะครับส่วนกลับของเศษส่วนก็คือการที่เดิมนะครับครูจะเขียนให้ดูเนาะการที่เดิมเนี่ย มีอะไรครับ มีเศษอ่าตัวใหญ่ไปไหมอ๋อตัวใหญ่ไปขอโทษ การที่เดิมนะครับ มีเศษ แล้วก็ส่วนนะครับอย่างนี้เนาะเศษอยู่ข้างบนส่วนอยู่ข้างล่างแต่ถ้าเขาพูดถึงส่วนกลับหมายความว่าให้เขามันก็จะกลับกันอะ ส่วนจะเด้งไปอยู่ข้างบนอ่าเศษจะหล่นมาอยู่ด้านล่างอ่าแสดงว่าส่วนกลับก็จะมีหน้าตาแบบนี้ก็คือส่วนกลับของเศษส่วนก็คือตัวส่วนเนี่ย เด้งไปข้างบนตัวเศษหล่นมาข้างล่างอันนี้ตัวสีม่วงเนี้ยเขาจะเรียกมันว่าอะไรครับส่วนกลับของเศษส่วนนั่นเองโอเค ก็แค่สลับอะไรสลับเศษกับส่วนจากเศษอยู่ด้านบนหล่นมาข้างล่างส่วนอยู่ด้านล่างกระโดดขึ้นไปด้านบนเออโอเคง่ายๆเลยเนาะอ่ะส่วนกลับของสองส่วนเจ็ดก็คืออะไรครับก็คือเจ็ดส่วนสองไปเลยปึ๊บเห็นไหมครับง่ายๆสลับกันเลยลูกส่วนกลับของสามส่วนห้าก็คือห้าส่วนสามนี่ง่ายนิดเดียวเองอ่า ต่อไปส่วนกลับของหกข้อนี้คือยกตัวอย่างส่วนกลับของส่วนกลับของหกถ้าจำนวนเต็มจำนวนเต็มจำนวนนับหรือจำนวนเต็มทุกตัวนะครับส่วนกลับเออขอโทษอ่ะจำนวนนับทุกตัวนะครับส่วนของมันคือเลขอะไรใครรู้บ้าง ส่วนของมันคือเลขอะไรครับหกเฉยๆเนี่ยเดิมมันคือหกส่วนเลยลูกหกส่วนหนึ่งถูกไหมครับอ่าบางคนอาจจะลืมไปแล้วครูเคยเน้นย้ำว่าจำนวนนับทุกตัวนะครับตัวส่วนเป็นเลขหนึ่งนะครับไม่ใช่ไม่มีตัวส่วนนะลูกจำนวนนับทุกตัวส่วนมันคือเป็นเลขหนึ่งแสดงว่าหกเนี่ยมันสามารถเขียนในรูปของหกส่วนหนึ่งได้แสดงว่าเรากลับมันก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนเลยลูกหนึ่งส่วนหกเรียบร้อยแล้วเออ อ่ะ ต่อไปนะครับ ถ้าเกิดหนูเอาเศษส่วนเนี่ยมาคูณอยู่กับ เอาเศษส่วนเนี่ยนะครับเอาเศษส่วนเนี่ย มาคูณอยู่กับ ส่วนกลับของเศษส่วน หนูจะพบได้เลยว่ามันจะเท่ากับเลขหนึ่งอ่าตอนนี้ยังไม่ให้ยังไม่ให้เชื่อครูนะ เดี๋ยวแล้วหนูจะไปทำแบบฝึกหัดหนูจะรู้ว่ามันเป็นเลขหนึ่งจริงๆนะครับ เออคือเศษส่วนเนี่ยที่เรามาคูณกับส่วนกลับของเศษส่วนเนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับ เพราะว่าอะไรบางคนถามว่าเพราะว่าอะไรครูทำไมมันต้องเท่ากับหนึ่งล่ะลูกทำไมต้องเท่ากับหนึ่งล่ะครูอ่าก็คือหนูดูนะเดิมเศษส่วนอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับส่วนกลับก็คืออะไรเอาตัวเศษไว้ด้านบนอ่าเอาตัวขอโทษครับเอาตัวส่วนไว้ด้านบนเอาตัวเศษไว้ด้านล่างถูกไหมไอ้เนี่ยเนี่ยอันเนี้ยที่ครูเขียนเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าเป็นส่วนนะลูกเนี่ยเนี่ยกรอบเนี้ยกรอบสีม่วงเนี้ยที่ครูวาดอยู่เนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าเป็นส่วนนะลูกเรียกว่าเป็นส่วนกลับใช่ไหมลูกเรียกว่าเป็นส่วนกลับของเศษอะไรลูกของเศษส่วนนะครับ อืมเรียกว่าเป็นส่วนกลับของเศษส่วนนะครับ ซึ่งหนูสังเกตไหมส่วนมันก็ตัดกับอะไรได้เลยส่วนก็ตัดกับอะไรได้เลยลูกส่วนได้เลยส่วนเศษก็ไปตัดกับตัวเศษเห็นไหมมันตัดกันพอดีเพราะว่าเลขมันแค่สลับกันแล้วมันก็ตัดกันมันก็เหลือเป็นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งอย่างนี้ซึ่งคูณกันก็เลยกลายเป็นเลขอะไรลูกกลายเป็นเลขอะไรลูกกลายเป็นเลขหนึ่งนั่นเองเออนี่จึงเป็นที่มาของว่าทำไมเศษส่วนคูณกับส่วนกลับของเศษส่วนถึงมีค่าเท่ากับหนึ่งเออเห็นปะเพราะมันตัดกันหมดพอดีแบบนี้ไงอย่างที่หนูเห็นเลยอ่ะมาดูแบบฝึกหัดที่ครูให้หนูทำอ่ะดูตัวอย่างเช่นสามส่วนห้าถ้าส่วนกลับของสามส่วนห้าคือเลขอะไรครับส่วนกลับของสามส่วนห้าคือเลขห้าส่วนอะไรลูกห้าส่วนสามนี่ไงตัดเลยลูกห้าตัดกับห้าถูกไหมเศษกับส่วนตัดกันได้ให้ตัดเลยเป็นหนึ่ง หนึ่ง สามตัดกับสามเป็นหนึ่ง หนึ่งซึ่งหนึ่งคูณหนึ่งอ่าซึ่งเท่ากับอะไรหนึ่งคูณหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งคูณหนึ่งก็เท่ากับเลขอะไรลูกเลขหนึ่งเรียบร้อยเสร็จแล้วง่ายๆเลยอ่าเรามาดูซิว่าแบบฝึกหัดเราเป็นอย่างไรเอามาดูพร้อมกันเลยมานะครับนี่ดูข้อแรกสองส่วนเจ็ดคูณกับเจ็ดอ่าเจ็ดส่วนสองก็เท่ากับหนึ่งเพราะอะไรเจ็ดตัดเจ็ดเห็นเปล่าสองตัดสองเห็นเปล่าเป็นหนึ่งพอดีก็เลยเท่ากับหนึ่งอ่าต่อไปสามส่วนหกคูณอะไรเท่ากับหนึ่งแน่นอนเราเรียนมาแล้วเนาะเศษส่วนต้องคูณกับส่วนกลับของมันถึงจะเป็นหนึ่งใช่ไหมครับสามส่วนหกส่วนกลับของมันก็คือหกส่วนสามเสร็จแล้วเห็นเปล่าตัดกันก็จะกลายเป็นหนึ่งเรียบร้อยอ่าข้อต่อไปนะครับอืมหนึ่งส่วนหกคูณกับอะไรเท่ากับหนึ่งแน่นอนนะครับก็ต้องคูณกับส่วนกลับของหนึ่งส่วนหก หนึ่งส่วนหกก็ต้องคูณกับหกส่วนอะไรลูกหกส่วนหนึ่งเรียบร้อยหกส่วนหนึ่งหรือเลขหกเฉยๆก็ได้เสร็จแล้วอ่าต่อไปข้อสี่ สองส่วนสี่คูณอะไรเท่ากับหนึ่งแน่นอนเศษส่วนต้องคูณกับส่วนกลับของเศษส่วนเท่านั้นถึงจะเท่ากับหนึ่ง สองส่วนสี่ก็ต้องคูณกับส่วนกลับของสองส่วนสี่ก็คือเท่าไหร่ครับสี่ส่วนเลยลูกสี่ส่วนสองเรียบร้อยเออเสร็จแล้วโอเคข้อที่เหลือไปทำเป็นการบ้านเองเนาะโอเคไม่ยากจนเกินไปนะครับหากใครมีข้อสงสัยใดใดก็ทักมาถามครูได้เนาะโอเควันนี้ขอจบคลิปของสัปดาห์ที่สามไปเพียงเท่านี้โอเคดูแลรักษาสุขภาพกันดีๆด้วยนะครับบ๊ายบาย